เคก็ก
เปิดตัวแล้วท่อท่อรถปิกอัพอย่างเงี้ยนะ
ราบสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา
แต่ไม่ทำร้ายคน
เล่น map เอ่อ <coughs> map เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าเราจะเล่น map อะไรดี เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ
แต่จริงๆแล้วเราบุกถิ่นกระทิง
โอเคนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น map เขาเรียกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้แต่วันนี้หมดแล้ว
map อีเวนต์นะ เดี๋ยวผมจะ
จิ้มแจ่วอยู่นะคะ จิ้มซอสมะขาม
เดี๋ยวผมจะ drift ตึงๆโชว์นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
ทานหมูกรอบ
โอเคฮะ
หมูกรอบนี่เฉพาะ
ไปครับทุกคน ได้เวลา drift ตึงๆโชว์ครับ
กินนี่เดี๋ยวผมทำเป็นนั่น
เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงฮะ เน็ตไม่ค่อยดี
หมูกรอบกับพริกเกลือไหม
โอเคฮะ
เอาครับ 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 อยากลองครับ
สปาร์ต้า
อู้ขอบคุณครับโอ้หอมมาก
นักเลงครับ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนโอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาแบบอีเวนต์กันเนาะ เริ่มกันเลย
มาทำอะไรหอย เนี่ยเหรอ
โอ้แหลกแหลก
รู้จักหอยไหมครับ
โอเคนะฮะ <coughs> แป๊บนึงฮะ ถ้าเกิดเออ มีเสียงรบกวนก็อภัย นะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกดกราฟิกให้ลื่นหัวแตกก่อนเลยฮะ
พี่โมดช่วย
โอเคครับอันนี้คือขั้นตอนแรก
พี่โมดเขาเจอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมติด
เอาจริงๆเลย
<coughs> โอเคแบบนี้โคล่าแมว
คือปกตินี่
งั้นเดี๋ยวผมจะซื้อกำแพงต่อแล้วกัน สองอัน โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลย
แล้วพี่โมดเป็นอะไรครับ เป็นพยาบาล ย้ายไปอยู่โคราชก็เป็นพยาบาลป่ะครับ
โอ้โอ
ก็อยู่ในโรงพยาบาลโคราชเลยป่ะครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนครับ
แต่นี่คือเกษียณแล้ว
ใช่ครับ
โอเคกดอีว่าไป
อร่อยมากเลยครับ ถ้าย้อนเวลาได้ยังจะทำพยาบาลไหมครับ
What the
ถ้ารู้ว่ามาเปิดอันเนี้ย
เดี๋ยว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 
ได้เร็วกว่านี้จะเปิดเร็วกว่านี้ไหม
จริงๆผมว่ามันก็ได้คนละอย่าง
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการวิ่งไปหาในบอทเลยนะ
คือจริงๆผมว่า ทำอาหารเปิดร้านกาแฟเนี่ยน่าจะเป็นความ
วิ่งตามเพื่อนไปนะไม่รู้ต้องทำไปยังไงหรือเปล่า โอเคมันมาแล้วครับ
ตัวเองก็ทำร้านกาแฟร้านอาหารเล็กๆก็เลยอ่ะลองดู
ผมอาจจะเงียบนิดนึงเนาะ ทุกคนรับได้ก็ รับได้ก็รับได้นะ <laughs> รับไม่ได้ก็
พี่โมดทำ
รับได้นะถุย
อาหารมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ครับ
โอเคฮะ หลบหลีกแบบซิกแซกฮะโอ้จังหวะนี้ อ้าวชนะเฉย
ที่บ้าน
ทานเองแล้วก็ลองสูตรนั่นสูตรนี่
ชนะเรียบร้อยฮะ เอ๊ะหรือว่าผ่านหนึ่งรอบ
มาทำตรงนี้เรา มันก็มันสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความ
ไม่ใช่ฮะชนะ ชนะหนึ่งรอบแล้ว โอเคฮะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะเฮ้ยเฮ้ยนึกว่ามันกระโดดได้เดี๋ยวมันมีกระจกนี่หว่า
อร่อยครับ
โอเคเข้าโรงพยาบาลไปเหมือนเดิมนะ
ที่
เคเคเคฮะตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วเดี๋ยวมาหลบกับเพื่อนดีกว่า
เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ให้ที่ตู้หนึ่งอันใช่ไหมครับ
อิบหายแล้วหลอดพิเศษ
อ๋อเดี๋ยวผมติดให้
มันคืออะไรอ่ะ
ได้ครับได้
ผมแปะให้
ได้
โอเคฮะ อันนี้จะเป็นโหมดที่เออมีคนมีปืนไรเฟิลนะทุกคน มือยากละ โอ้โอผมไม่ไม่ใช่ฆาตกรด้วย ในหมวดหมู่พวกเรา
น้อย
เน็กบอท ถ้าเน็กบอทไม่ทำร้ายคนไหนแสดงว่าคนนั้นเป็น
กระทิงน้อยเอฟซีเหรอครับสวัสดีครับ
sniper rifle นี่ไงฮะ combo อย่างรัวเออใครอะเหมือนบอทเลยแต่เมื่อกี้ฮะ กูว่าแล้ว
โค้ชเหรอครับสวัสดีครับโค้ช
วิ่ง เกือบ combo ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับ
ย้อนกลับไปก่อนปิดประตูปิดประตูเอาปิดปิดไม่ทัน้
โค้ชตั้ม โอ
เปิดไปเรื่อยๆเปิดเปิด
สวัสดีครับ นี่อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใครเด็กสุด
ผมคิดว่าผมควรจะ
ใช่ป่ะ อายุเท่าไหร่
ตั้งกำแพงไว้อันนี้อันหนึ่งนะทุกคน
แปดขวบ
เออให้มันรู้ไปว่าใครของจริงฮะ
โค้ชที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมจะอยู่ในนี้นะอย่างน้อยกำแพงมันก็น่าจะกันได้อยู่แหละ
เอาเป็นญาติกับอ๋อยเหรอ
ผมขอให้รอดได้เถอะ ระหว่างนี้ก็
งั้นญาติกับเต้ด้วยสิ
ถ้าท่านผู้ชมเบื่อก็ดิฟ
ไม่ชวนเขามาออกอะไรบ้างครับ
มันหลุดฮะเออเออเกมหลุดเดี๋ยวก่อนเกมหลุดโอเคโอเค
นี่แหละพี่ผมเมื่อก่อนผมเดินน้องใหม่ผมลงมาชุดนี้มาสี่ห้าคนตอนนี้มีสมาชิกเกือบสี่สิบคนไง
โอเคโอเคโอเค
จะซ้อมยังไงอยากดู โค้ชตั้มต้องทำอะไรก่อนตอนแรก
โอ้โอ้โอ้เน็ตหลุดเน็ตหลุดฮะแป๊บหนึ่ง
ยืดอ่ะยืดยืดยืด
ไปยืดไปลูกไปไปวงกลมลูก
ขออภัยด้วย นะโอเคไฟติดแล้ว
เหมือนเชาหลินซ็อกเกอร์เลยอ่ะ
ก็ก็ดีขึ้นเยอะครับมันก็ห่างจากเกมกันเยอะ
หวังว่าผมน่าน่าจะไม่ตายนะ
เพราะตอนแรกที่ผมมาเจตนาตอนนั้นผมเดินไม่ได้ผมก็พาลงขา
เสียวตายมากทุกคนเพราะว่ามันมีพวกปืนไรเฟิลด้วยไง เพื่อนมันตายกันหมดละ
ผมก็เริ่มมาออกกำลังกาย ออกไปไปร่างกายมันก็ดีขึ้นแล้วก็พาเด็กน้อยมา
เหลือผมคนเดียวหรือเปล่า ถ้าเหลือผมคนเดียวนี่จะหล่นมากเลย
ก็เลยต่อเนื่องมาได้สองปีแล้วเนี่ย
สองปีแล้วเหรอไปแข่งบ้างป่ะครับ
แข่งครับแข่งเดินสายแข่งโคราชแข่ง
ตอนนี้ปิดปิดประตู
หลังๆมาได้ถ้วยโค้ชก็ดีใจนะครับเนาะ
ปิดด่วนๆเลยฮะปิดแบบด่วนๆ
ทำทีมได้ฟุตบอลได้ถ้วยเพราะว่าของเขาเป็นเด็ก
การเน็กบอทด้วยไง
ของเราเป็นเด็กที่ว่าอยู่ในเขตเทศบาลอยู่ในเขตเนี่ยเราก็กระจายเราก็รวมกันมา
เดี๋ยวผมเน็กบอทมาเปิดออกไป
แล้วพี่เป็นอาชีพทำอาชีพอะไรครับ
ผมเนี่ยขายของที่ค้าขายขายหมูในตลาดพอตกเย็นมาเราก็มาซ้อมบอลตรงนี้
อย่างนี้เลยฮะ แบบประมาณนี้บอทมาไหมเราเปิดออกไปแล้ววิ่งหนีเลย
ไม่ได้ตังค์ใช่ครับทำทำเขาใจรักเลยพี่มัน
เพราะว่ามีสองชั้นฮะ
มันอยู่กันไปแล้วพี่มันผูกพันไปแล้ว
เออแต่ผมว่าตรงนี้มันเป็นห้องปิดตายนะคนแบบเปิดออกไปแล้วก็
มันจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้
let's go let's go baby เข้ามาเลยฮะ เพื่อนมันไม่ยอมเข้ามา
เดี๋ยวผมไปดูกระทิงก่อน
แป๊บหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวผมกลับมาหาพี่ตั้ม
โอเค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 
พี่นะ โอเคเดี๋ยวกลับมาคุย
โอเค ผมว่า
ครับพี่ตั้มสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกระทิงมันกัด
สำรวจก่อนฮะ โอเคมันมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วฮะมันมาแล้วมันมาแล้ว ชิปละ แล้วผมลืมเตือนนะคำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะ
มีอยู่กี่ตัวพี่ เกือบสามร้อยได้ เกือบสามร้อย
เย้ชนะแล้
เขาจะออกมาตอนไหนเนี่ย
ว
เดี๋ยวเขามาถึงนี่เลยใช่ไหม
โอ้ย
กินยาไกล
อู้เพื่อนอย่างโหดสงสัยเพื่อนใจเกเร
ถ้าถ้าตรงนู้นเขาก็จะเดินลงมา
แล้วมันใช้ skill อะไรวะ โอเคฮะ โอ้ผมว่าไม่คุ้มนะแต่ผมรอดนะ <coughs> โหมดนี้เลยฮะ ถึงมันจะหมดปกติแต่มันขโมยได้ผู้เชี่ยวชาญอู้ น่าสนใจนะฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
มาถึงนี่เลยพี่ มาถึงตรงนี้เลยเหรอ อู้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง